ต้อง อันนี้แม่แช่อะไรไว้เปล่าตอนแรก
แช่เกลือ
แช่น้ำเกลือเสร็จแล้วก็มาล้างด้วยน้ำอย่างนี้ค่ะ เพื่อที่จะให้ความเผ็ดมันหายไปใช่ไหมแม่
อืม
ย่าเขาแช่น้ำเกลือไว้ก่อนนะคะเมื่อกี้จามจากผัดกะเพรามาเลย น้ำมูกไหลเลย ทีนี้ก็ขยำขยำ ขยำนานไหมแม่
ไม่นานหรอก
แล้วก็ปล่อยเปิดน้ำให้มันไหลอย่างนี้ใช่ไหม แล้วเดี๋ยวก็ปั้นให้แห้งเหรอ
อืม
ปั้นให้ แล้วก็ขึ้นให้สะเด็ดน้ำ เมื่อเอาขึ้นใส่ตะแกรงไว้แล้วก็ปั้นเลยค่ะ บีบเอาน้ำออกค่ะ ขิงนี่ย่ามาซอยเองนะคะ หั่นเอง ไม่ได้ซื้อที่เขาหั่นมาแล้ว เพราะว่าบางทีที่เขาหั่นมาแล้วเขาแช่น้ำยากัดขาวนะ ให้ขิงมันสวยใช่ไหมแม่เนาะ
อืม
เรามาหั่นเองอะ ปลอดภัย อันนี้ยี่สิบบาทใช่ไหม
ยี่สิบ
เยอะมากๆเลยค่ะ
ยายอ่อนก็ซื้อมาฝาก
ย่า ย่าเขาก็ผัดเอาไว้กิน กินไปจนหมดอะเนาะย่าเนาะ
อืม
จริงย่าเป็นกินนิดเดียวเอง ย่าก็กินไป ขิง ดีต่อสุขภาพ นี่ค่ะ หมูสามชั้นเนื้อหมูแล้วก็น้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำตาลปึก นี่ค่ะ อันดับแรก น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลปึกตั้งให้ละลายก่อนนะคะ ยังไม่ได้ใส่น้ำมันเนาะ ตั้งให้ละลายแล้ว แล้วเพื่อจะเอาขิงมาผัดกับน้ำตาลนี่เหรอแม่
อืม
แต่ผัดให้เป็นสีไม่ไหม้เลยใช่ไหม
ใช่
สีน้ำตาลไหม้ขิงออกเป็นสี สีน้ำตาลไหม้ ต้องใช้น้ำตาลปี๊บเท่านั้นนะใช่ไหมแม่ น้ำตาลทรายไม่ได้นะ
จำได้ด้วยได้
น้ำตาลทรายก็ได้แต่ว่าน้ำตาลปี๊บต้องเป็นหลักมันจะได้หอมใช่ไหม
อืม
แล้วก็จะได้เคลือบสีของขิงให้เป็นสีสวยอะ่ะ แม่แม่มันไหม้หรือเปล่า ควันมันขึ้น
อืม ช่างมัน
ผ่อนแก๊ส อ๋อ ไม่ได้ ย่าบอก เอาแล้วค่ะ เอาแล้วค่ะ ย่าเร็ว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 
อืม
มือนึงถือกล้องมือนึงคนไม่ได้เรื่อง ควันขึ้นแล้ว อ๋อ พอควันขึ้นย่าก็ไปทำแบบนั้น ว้าว เขามีเคล็ดลับ อืม เห็นไหมคะ สีเป็นน้ำตาลไหม้แล้ว เมื่อกี้ย่าเติมน้ำไปนิดนึง เพราะกระทะมันไหม้นะคะ แก้วมัวแต่ถ่าย ถ่ายมือนึง คนมือนึงเนาะ ย่าเขาเก็บอุปกรณ์อยู่ แต่เขาต้องให้สีน้ำตาลออกไหม้แบบนี้แหละ ย่าบอก แล้วค่อยเอาขิงลงผัด ขิงจะสีสวยและหอม
ตอนนู้นหิวข้าวแล้วมั้ง
ยัง หิว ย่ากลัวลูกชายหิวข้าว ปล่อยให้หิวไป แล้วเรากำลังจะ ถ่ายวิธีผัดขิงของย่าอยู่ ผัดกะเพราเสร็จแล้ว เดี๋ยวผัดขิง ขิงช่วยระบาย ทำให้อาการท้องอืดท้องเฟ้อหายไปนะคะ ดีต่อสุขภาพ บรรเทาอาการไอ
อืม
ขับเสมหะได้ด้วย เคี่ยวเสร็จแล้วก็ใส่เครื่องปรุงลงไปค่ะ ผงชูรสนิดนึงนะคะ ย่าบอกอูมามิ ต้องใส่ซอสไหมแม่
จะใส่ซอสเท่านั้น
ใส่ซีอิ๊วขาว ใส่ ใส่อะไรน้ำมันหอย แต่สี ตอนนี้สีน้ำตาลไหม้สวยจริงนี่ เขาเรียกสีน้ำตาลไหม้ ปรุงรสตามชอบก่อนนะคะ ค่อยเอาขิงกับหมูลงไปผัด เมื่อเคี่ยวได้ที่แล้วนะคะ จากหลังจากที่ใส่เครื่องปรุงลงไปแล้ว ย่า เมื่อกี้ย่าใส่แค่อูมามิอยู่นะคะ
อืม
อ่า แล้วก็ผัดขิงก่อน เอาขิงลงไปผัด กับน้ำตาล เมื่อกี้
ผัดเดี๋ยวก็เลือดน้อยเดียว
อืม ย่าบอกผัดแล้วเดี๋ยวก็เหลือน้อยเดียว มันยอก ผัดเสร็จเมื่อกี้ใส่น้ำมันหอยไปหน่อยนึง นี่สีสวยละ แล้วก็ใส่หมูลงไปนะคะ ผัดลงไปเรื่อยๆผัด แล้วก็ผัดต่อ คน ธรรมดาต้องใส่พริกหยวกกับหอมหัวใหญ่ด้วยใช่ไหมแม่แต่นี่ผัดแบบโบราณเลยเนาะ
อืม ใส่
แต่
ใส่พริกหยวกใส่หอมใหญ่
ใส่พริกหยวกใส่หอมใหญ่ด้วย
ใส่ต้นไอ้นั่น
แล้วก็ต้นหอม
ต้นหอม
แต่วันนี้เราไม่มีใช่ไหม
อืมไม่ไม่ใช้
วันนี้เราไม่ใช้ เพราะว่าย่าเขาจะผัดแบบ กินกับข้าวต้มผัดแบบโบราณ ย่าบอกว่า ถ้าผัดแบบใส่ขิงใส่พริกใส่อะไรพวกนั้นคือ เป็นผัดเครื่องค่ะ
นี่แหละใส่เห็ดหูหนูหูเลอเลย
จะใส่เห็ดหูหนูด้วยอะไรเงี้ย แต่ย่าเขาจะผัดแบบนี้เลย เพื่อที่จะกินกับข้าวต้ม
อืมอีโน่อีโน่มัน
อันนี้คน คนแก่เขากิน
นั่น เอาเอาเห็ด แช่ตะหลิวไว้ก่อน
ย่าบอกแช่ตะหลิวไว้ก่อนเพราะว่าตะหลิวเป็นน้ำตาล ก็เคี่ยวไปเรื่อยๆอะค่ะจนกว่าได้ที่
อืม ใช่
ชิมรสตามชอบแล้วก็ หวานๆเค็มๆอ่ะเนาะแม่เนาะ
อืมใช่
กินกับข้าวต้มข้าวสวย เพราะว่าย่าอายุเยอะแล้วย่าก็จะชอบกินข้าวต้มนะคะ อันนี้ผัดแบบ ผัดเครื่องไม่เยอะแบบโบราณล้วนๆอ่ะ กินแบบกินง่ายอยู่ง่าย สไตล์บ้านทุ่งนะคะ พักไว้นะ นี่แกก็ ไปล้างหม้อไว้นะคะ ช่วงรอ ล้างหม้อล้างไหของแกไปเนาะ ส่วนแก้วก็จะมายืนตรงนี้ คอยคนให้นะคะ คอยคนให้แม่ย่า น้ำตาลจะได้ เข้าไปในเนื้อนี่เราจะเคี่ยวจนน้ำแห้งลงไปนะคะ ให้ขิงแบบผัดแบบแห้งๆเลยพี่น้อง แล้วขิงเห็นสังเกตขิงไหมคะจะเป็นสีน้ำตาลไหม้อย่างของแท้เลยเนาะ หอมหอมอ่ะ น้ำตาลปี๊บจะทำให้กลิ่นมีกลิ่นหอมมากๆเลย หมูก็จะ น้ำจากหมูสามชั้นก็จะซึมออกมา เสร็จแล้วเขาก็จะเราก็จะผัดจนงวดไป อร่อยค่ะ ไม่ต้องผัดหมูก่อนนะคะสูตรนี้ ใส่หมู ตามไปทีหลัง ย่าบอกว่าที่โบราณเขาผัดแบบนี้ที่ไม่ใส่หัวหอมใส่พริก แล้วก็ใส่ต้นหอมเห็ดหูหนูจะทำให้ผัดอยู่ได้หลายวันค่ะเพราะย่าเขากินทีละหน่อยใช่ไหม โบราณเขาก็ไม่มีตู้เย็นใช่ไหม เขาก็จะผัดแล้วกินหลายๆวันผัดกระทะใหญ่ๆเลยค่ะ แล้วไปทำไร่ทำสวน กงเป็นคนจีนนะคะ เสื่อผืนหมอนใบล่องเรือมาจากประเทศจีน ขึ้นมาขึ้นเรือที่แม่น้ำท่าจีน มาพบรักกับสาวสุพรรณคือแม่แก่นะคะ ก็มีลูกหลานออกมามีลูกสิบคนค่ะ ก็ย่าก็เป็นหนึ่งใน ย่านี่จะน่าจะเป็นลูกคนที่ประมาณคนที่ สองค่ะ ในบรรดาสิบคนตอนนี้ปีนี้ย่าอายุแปดสิบแล้วนะคะแข็งแรงอยู่เลย ย่าเป็นกุ๊กเก่านะคะอยู่ที่โรงแรมแกรนด์ทาวเวอร์ แต่ย่าก็จะทำอาหารสูตรดั้งเดิมที่กงเขากินนะสมัยก่อนตู้เย็นไม่มีก็ผัด ใส่ขิง ใส่ สมัยก่อนก็ใส่เกลือน้ำตาลปี๊บเนาะสมัยก่อนก็น้ำปลานี่แหละแม่สมัยไม่มีซอสใช่ไหมคะ
อืม
อย่างนี้แหละ ก็รสเค็มๆหวานๆแค่นั้นเองใช้น้ำตาลปี๊บเป็นหลักนะคะ ในการปรุง ประวัติของการผัดขิงบ้านนี้นะคะ
ต้องเอาผ้าปิด
การที่เราใส่ หอมกระเทียม อุ้ยไม่ใช่ ต้นหอมเห็ดหูหนูและพริกหยวก หอมหัวใหญ่เนี่ย จะทำให้ ผัดบูดง่าย อยู่ได้ไม่หลายวัน แต่เราผัดแค่เครื่องแค่นี้ อยู่ได้หลายวันไม่บูดค่ะพี่น้อง ไม่ต้องใส่ตู้เย็นก็ไม่บูดนะคะ เหตุเนื่องจากสมัยก่อนไม่มีตู้เย็นนั่นเอง แต่ย่าบอกของใส่ตู้เย็นแล้วมาอุ่นมันไม่อร่อย ย่าก็จะตั้งไว้ข้างนอกกิน สรุปแล้วผัดขิงนี้ไม่ได้ใช้น้ำมันนะคะ ตอนแรกก็ใช้น้ำตาลปี๊บเนาะ แล้วก็อาศัยน้ำมันจากหมูสามชั้นเขาออกมา อุ้ยเสียงนกกระตั้วคู่นั้น มันมีอยู่สามตัวค่ะ จะลงมาเล่นอยู่ข้าง ร้องดังเลย นกกระแตแต้แวดนะไม่ใช่กระตั้วนะแม่เนาะ พูดผิดอยู่เรื่อยเลย นกกระแตแต้แวดค่ะ มีอยู่สามตัวเขาจะมาบินเล่นอยู่ตรงข้างนอกนี่ค่ะ จากห้องครัวมองออกไปนอกหน้าต่างก็จะเป็นสวนนะคะ เห็นไหม เห็นต้นส้มโอไหมคะ นี่บรรยากาศนะคะ สวนล้อมเราเลยนะคะ ตรงโน้นก็จะเป็นบ่อน้ำแค่นั้นเอง ฝั่งนี้ก็จะเป็นต้นส้มโอเหมือนกัน นี่ค่ะหน้าต่าง ส้มโอมองไปก็จะเห็น บ่อน้ำเมื่อคืนแก้วนอนมองออกไปนอกหน้าต่างเห็นพระจันทร์ค่ะ ประมาณตีสองตีสามมาพระจันทร์เพิ่งขึ้นแม่มีเสี้ยวนึง มีครึ่งนึง
อืม
ก็นอนมองอยู่ตรงหัวนอนนะ
จ้ะ
สุดยอดเลย
มองเห็นมันเป็น
มองเห็น
กระจก
ใช่ เพราะว่าตรงหัวนอนหน้าต่างเป็นกระจก ก็นอนนอนอยู่ว่าแสงอะไรมันเข้ามา อ้อ พระจันทร์นี่เอง เพราะพระจันทร์ตอนนี้พระจันทร์ค้างฟ้าแล้วนะแม่เนาะ
อืม
ตีสองตีสามตีตีสี่หรือเปล่าไม่รู้อะจำไม่ได้ดูนาฬิกาเพิ่งขึ้นมาค่ะ เห็นมีครึ่งดวงสวย
มันขึ้นเช้ามืด
ใช่ไหมแม่เช้ามืดแล้วเนาะสี่ตีสี่แล้วแก้วว่าแล้ว
อืม
แก้วตื่นขึ้นมาโอ้แหงนมอง อ่ะ นอนอยู่พระจันทร์ส่องหัวเลย สวยมากๆเลย หยิบกล้องมาถ่ายอยู่แต่ไม่รู้มันจะสวยหรือเปล่า นี่ค่ะ สีเข้มขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะ น้ำเริ่มงวดแล้วนี่ น้ำใกล้หมดแล้ว เห็นไหมคะ เคี่ยวไปอ่อนๆไปเรื่อยๆ นี่ สีสวยงาม ในที่สุดน้ำก็แห้งหมดแล้วค่ะ เอาไงต่อแม่
นี่แหละมันแห้งเพียงนี้
ย่าบอกว่าให้มันแห้ง แห้งสนิทเลย ให้แห้งๆยิ่งดี ให้มีกลิ่นไม่ไหม้ด้วยยิ่งดีใช่ไหมอร่อย ว้าว สีสวยจริงเลย
เดี๋ยวถุงเดี๋ยวลูกเคยมาทำกับข้าวให้กินอ่ะ
พักค่ะ นั่งพักไปด้วย เมื่อยขานะคะ รอ รอขิง รอขิงได้ที่
เดี๋ยวเย็นๆนี่แกงส้มให้โน่มันซื้อผัก
อ่า ย่าจะแกงส้มให้กินอีกเย็นนี้ ไม่ไหม้ยิ่งอร่อย หอม ใกล้ได้ที่แล้ว ยิ่ง ยิ่งใกล้ได้ที่ยิ่งหอมนะคะ หอมหอม ไม่ใช่หอมธรรมดา เสร็จแล้ว ว้าว สีสวย ได้หนึ่งจาน
เดี๋ยว เดี๋ยวถุงเขาจะ
ยี่สิบบาท เสร็จแล้วค่ะ ผัดขิง ว้าวไหมคะ สีสันน่ากินไหมคะ ผัดขิงกับผัดกะเพรานะคะเช้านี้ เดี๋ยวเย็นย่าจะทำแกงส้มให้กิน เสร็จแล้วอาหารเช้านี้มีผัดขิง ผัดกะเพราหมู น้ำพริกเผาปลาทอด นะคะ ย่ากินข้าวต้มเรากินข้าวสวยนะคะ ย่าชอบกินข้าวต้มเพราะว่า ย่อยง่ายนะคะ ย่าอายุเยอะแล้ว